สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ตะลอนทัวร์ตะลอนธรรมสนทนากันกับทางท่านอาจารย์แห่งสันติอโศกและท่านพลเรือเอกวรรณวิทย์เก่งเรียนนะคะ สวัสดีค่ะนมัสการค่ะ
อ่างทองท่านน้ำท่วมไหมครับปีนี้
จริงๆอ่างทองท่วมทุกปีนะถ้าอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
อ๋อ
ถ้าอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
อ๋อ
เขาพยายามสร้างเขื่อนกั้นอยู่ริมแม่น้ำ แต่มันก็ไม่ค่อยได้ผลหรอกถ้าน้ำมามากจริงๆก็ท่วม มันมีบางแห่งที่ท่วมเช่น อำเภอป่าโมกโผงเพง ท่วมทุกปีแต่ถ้าบ้านของอาตมาเนี่ยมันลึกเข้าไปจากแม่น้ำเจ้าพระยาประมาณสี่สิบกิโลเมตร
อืม โอ้ไกล
เพราะนั้น
ไม่ท่วม
บ้านอาตมาไม่เคยมีปรากฏการณ์น้ำท่วม
อ๋อ
ทั้งๆที่จริงๆมีบึงนะ มีบึง แต่บึงนั้นก็ไม่ใช่เป็นบึงน้ำท่วม อาตมาแทบไม่รู้จักน้ำท่วมเป็นยังไงเลย
อืม
ตั้งแต่เด็กๆมา เอ่อพูดตามความจริงนะน้ำท่วมเนี่ยเป็นคำพูดของคนโง่
อืม
แต่ถ้าคนฉลาดจริงๆเขาไม่เรียกน้ำท่วม
น้ำรอระบายเหรอคะ
เอ่ออันนี้ก็คนอีเดียตนะนะ
<laughs>
คนอีเดียต
คนไม่เชื่อแล้วมาบอกน้ำไม่ท่วมวัดพระแก้วถ่ายมาบอกว่าภาพเมื่อห้าปีที่แล้วพวกไปยืนออกอากาศเลยนี่ไงกูกำลังเอาออกสดๆเนี่ยน้ำท่วมตะตุ่มแล้ว
จริงๆในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมันมีน้ำหลาก น้ำหลากคือหมายความว่าน้ำมาแล้วเดี๋ยวน้ำก็ไป
ค่ะ
วิถีของคนที่อยู่ริมน้ำ หรืออยู่กับแหล่งลุ่มน้ำเนี่ย เขาจะมีเรือ ไว้สลับกับการใช้รถสมัยก่อนไม่มีรถ สมัยก่อนใช้เรืออย่างเดียว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่ใช้เรือเนี่ยจะเก่งมากในเรื่องของการใช้ชีวิตแบบยืดหยุ่น ยืดหยุ่นพอน้ำมาฉันก็อยู่กับน้ำเรือที่อยู่ใต้ถุนบ้านก็กลายเป็น
อืม
เรือที่ พายไปพูดก็พูดเถอะไม่ใช่แค่ใช้เรืออย่างเดียวเนี่ย
อืม
ยัง ฉลองด้วยการแข่งเรือด้วยที่
เออใช่ด้านนี้แข่งเรือ
อืม
ใช่ไหม
แล้วสมัยก่อนนี่คือ ข ไอ้บ้านเนี่ย ข้างล่างเขาจะเป็นแบบโล่งๆเลยถูกไหมคะเวลาจะขึ้นก็คือขึ้นบันไดอยู่ชั้นบน
ถูกต้อง ก็บ้านไทยไง ก็บ้านไทยไงได้ถุนโล่งหมดอ่ะเพราะเตรียมไว้น้ำ
อืม
คือ
ผ่าน
ทุกวันนี้เจ้าแอนเนี่ยเกิดมาเป็นคนรุ่นใหม่ ที่เห็นการสร้างบ้านใต้ถุนเนี่ยเป็น เป็นที่มุงบัง
อืม
เป็น ห้องนอนเป็นอะไรก็คือพูดก็พูดเถอะเป็นบ้านที่ไม่มีใต้ถุนนะ
เออใช่
อืม ค่ะ
เจ้าแอนเนี่ยน่าจะมาเจอแบบนี้จนกระทั่งไม่ค่อยคุ้นกับบ้านใต้ถุนสูง
อืม
บ้านใต้ถุนสูงเนี่ยเป็นบ้านที่แท้จริงของคนลุ่มน้ำ
อา
พูดก็พูดเถอะกรุงเทพมหานครเนี่ย เป็นแดนดินลุ่มน้ำ
ค่ะ
อยุธยาเป็นแดนดินลุ่มน้ำปทุมธานีเป็น
อืม
แดนดินลุ่มน้ำ สมุทรปราการเป็นลุ่มน้ำนนทบุรีเป็นลุ่มน้ำ
อืม นนทบุรีด้วยไหมคะ อืม
สมุทรสาครเป็นลุ่มน้ำสมุทรสงครามก็ชื่อบอกแล้วสมุทรอะ
ใช่
อืม
สมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามสามสมุทรเนี่ย
อืม
เอ่อจริงๆกรุงเทพมหานครเนี่ยต่อไปเราจะเปลี่ยนชื่อนะ กรุงเทพเอาไว้แบบเดิม มหานครจะเปลี่ยนเป็นกรุงเทพมหานที
เออ
อืม
ก็แต่เดิมก็กรุงเทพก็คือบางกอกบางกอกก็บางก็แปลว่าน้ำอยู่แล้วเออเออ
อ๋อ
บางปูเงี้ยอ่า
คือบางกับคลองเนี่ยมี
อืม
อ่า
สภาพใกล้ๆกัน
อือฮึ
บางเนี่ยเป็นแหล่งที่น้ำเข้าถึง บางเนี่ยเป็นแหล่งที่บางเขนมีบางอะไรบ้าง บางเขน
บางกะปิ
บางแคบางกะปิ
อืม
บางคอแหลม
บางปูบางปิ้งบางคอแหลมติดแม่น้ำนั่น
บางปิ้งนั่นแหละ
บางนางเกรง
นั่นแหละ
เออ
บาง
อืม บางนาอะคะ
บาง บางบางนา
บางนางเกรงเคยได้ยินไหม
ใช่บางบางนางเกรงหรือบางบางจะเกรง
เคยอยู่อะค่ะ
อ่านั่นท่านท่าน เฉลยแล้วคนก็บอกว่าบางทำไมบางนางเกรงทหารอยู่เยอะหรือวะผู้หญิงที่ไหนเกรงไม่ใช่เขาชื่อจ่าเกรงบางจ่าเกรงแล้วมันมาเพี้ยนเป็นบางนางเกรง
<laughs> ใช่
อ่าเหมือนหัวลำโพงเนี่ยไม่มีความหมายชื่อเดิมมันชื่อวัวลำพอง
อ๋อ
นั่น
เออเขาเอาวัวมาเลี้ยงตรงนี้เพื่อจะไปขายฝนมันตกมาวัวมันได้ฝนมันก็คึกก็เลยเรียก
อ้าว
วัวลำพองแต่ที่คนจีนเอามาขายวัวลำพองกับวัวลำพองวัวลำพองก็เลยกลายเป็นหัวลำโพง
อ๋อ โอ
อ่ามีที่มาที่ไปหัว
้
มันมีรายละเอียดเยอะ
เออ
แม้กระทั่ง ในส่วนของ คำที่เราคุ้นชินกัน บึงกลุ่ม
อืม
เออพูดถึงบึงกลุ่มเขตบึงกลุ่มเนี่ย เป็นเขตที่เรามาพักอาศัยอยู่มาไม่ต่ำกว่าสี่สิบปีแล้ว
อ๋อ
ทราบไหมว่าบึงเนี่ยก็บึงกับบางเนี่ยมีสภาพใกล้ๆกัน
เออ อ๋
อ๋
เธอเธอ
อ
อ
ลองช่วยกดคำคำว่าบึงกับบางต่างกันอย่างไรอ่ะแล้วเราก็จะได้รับรู้ แหล่งน้ำเนี่ยมันมีอะไรบ้างท่านบรรณวิทย์หนึ่งบึง
ห้วยหนองคลองบึงอ่าหนองคลองบึงจบอ่า
สอง ห้วยหนองคลองบึงใช่ไหม ห้วยหนองคลองบึงบาง
คลองบึงอ่า อ่า
บางเนี่ยเป็น
บางมันคือบึงครับท่าน
เป็นแหล่งน้ำแบบไหนเธออธิบายหน่อยได้ไหม
บางกับบึงนี่เหมือนกัน
มีแต่ห้วยหนองคลองบึงนะคะ
อ่านั่นแหละห้วยเป็นยังไง
เออ เดี๋ยวนะคะ
ห้วยเนี่ยมันเป็นแหล่งน้ำคนไหนอยู่ห้วยขวางเนี่ยนะห้วยเป็นยังไง
ห้วย ห้วยเนี่ยคือแอ่งน้ำลึกกว้าง มีทางน้ำไหลจากภูเขามาขังอยู่ตลอดปี
อ๋อ
นั่นคือ
หรือ
อ๋อ
ห้วย
แห้งบ้างเป็นบางคราวอ่ะ
นั่นคือห้วยนะ
ใช่ค่ะ ส่วนหนองอืมบริเวณที่มีน้ำขังมีขนาดไม่ใหญ่มากนักอยู่ตามชุมชน
อ่า
และมักจะแห้งขอดยามฤดูแล้ง
อ่า อ่า
นั่นคือหนองใช่ไหม
อ่าพอถึงฤดูฝนก็จะมีน้ำมาก
คลองล่ะ
อ่า ทางน้ำหรือลำน้ำที่เกิดขึ้นเองหรือขุดเชื่อมกับแม่น้ำหรือทะเล
อ๋อคลองนี่หมายความว่าต้องเชื่อมกับแม่น้ำหรือทะเลเนาะ
หรือทะเลใช่
หรือขุดขึ้นเองคนขุดฮะ
ใช่บึงล่ะ
บริเวณที่มีน้ำจำนวนมาก มีขนาดกว้างใหญ่ อาจกินพื้นที่หลายหมู่บ้านหลายตำบล และมีความหลากหลายทางธรรมชาติ
เช่นบึงบรเพชร
ถูกต้อง
อ่
อ่าฮะ
หรือบึงฉวากเป็นต้น
า อ่า
ในในนี้มีคำว่าห้วยบ้างไหมอาตมาอยากรู้
ห้วยห้วยอันแรกเลยค่ะ ที่ที่ว่าแอ่งน้ำลึกกว้าง
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่แอ่งน้ำ
มีทางน้ำไหลจากภูเขามาขังอยู่ตลอดปี หรืออาจจะแห้งบ้างเป็นบางคราว อย่างเช่นห้วยแม่ดีค่ะ
อ่า
อืม
นั่นแหละคือจริงๆสภาพของแหล่งน้ำเหล่านี้ เราไม่ค่อยรู้กันนะเราเรียนมาเนี่ยก็ไม่ค่อยได้รู้ความแตกต่าง อาตมาเกิดมากับบึงลำมะสัก เนี่ยที่เดิมทีเป็นลำไม้สัก
อืม
คือเป็นที่ล่องไม้สักมาจากทางเหนือเนี่ย
ใช่อ๋อ
ลำไม้สัก ต่อมาก็เป็นรำมะสัก ทุกวันนี้ก็เป็นบึงที่อยู่หน้าบ้านอาตมา
อืม
อาตมาก็แหมพยายามล่องเรือพยายามแล่นเรือเนี่ย แต่วัฒนธรรมในการใช้เรือบัดนี้ตายไปหมดแล้ว
อืม
แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยควรจะมีการใช้พื้นที่เพื่อการล่องเรือแล่นเรือ ท่านบรรณวิทย์เวลาไปเมืองเหนือเนี่ยไม่น่าจะมีเพียงแค่รถยนต์
ครับ
ควรจะมีทางเรือแล่นไป
ไปไม่ได้อะติดประตูน้ำหมดอ่ะ
นั่นน่ะเนี่ยทำไมคุณจะต้องไปผูกขาด
เออ
เอ่อและ
แล้วเปิดปิดเป็นเวลา
เนี่ยเราได้ยินรัชกาลที่ห้า เสด็จประพาส ไปในที่ต่างๆ
ครับ
เนาะพระองค์เสด็จโดยเรือนะ
ครับ
นะไกลบ้านเนี่ยลองไปอ่านดูสิ พระราชนิพนธ์ไกลบ้านพระองค์เสด็จโดยเรือแม้ที่สุดเสด็จประพาสยุโรปพระองค์ก็เสด็จไปทางเรือ
ใช่ครับ
เป็นอะไรที่น่าประทับใจมาก เราจึงเห็นความละเอียดละเมียดละไมของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินหรือผู้ที่เสด็จไปโดยทางเรือเนาะ
ค่ะ
ท่านมีโอกาสที่จะบันทึกเรื่องราวต่างๆนานานะ
อ่า เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาขบวน
พระพยุหยาตรา
ยาตรา
เนี่ยเห็นไหม
ทางชลมารค
คนตื่นตะลึงกันเลยได้ยินว่าเรือประมาณห้าสิบสองลำห้าสิบสามลำ แล้วก็มีการพายเรือมีการเห่เรือเนี่ย
ครับ
พยุหยาตราเนี่ย
อืม
ในหลวงพระราชินี พระราชวงศ์เนี่ยเสด็จทางเรือไปทอดพระกฐินที่วัดอรุณราชวราราม โอ้อาตมาเห็นภาพแล้วตะลึงเลย
อืม
ทำไมเมืองไทยดูดีป่านนี้
ค่ะ
ทำไมเมืองไทยน่ารักถึงขนาดนี้
อืม
แต่เขาสัมภาษณ์ในท้ายเรือ เอ่อเป็นนาวาตรีผมไม่รู้จักท่านอะแต่ว่าผมก็ภูมิใจในตัวเขามาก
อ่า นั่น
คือเขาเคยเป็นนายท้ายเรือสุพรรณหงส์
อืม
แล้ว คราวนี้ครั้งสุดท้ายในชีวิตแล้วก็จะเกษียณ
อ
มาเป็นืนายท้ายเรือดั้ง
ม
เรือดั้งนี่เรือไม่มีชื่อเรือสุพรรณหงส์เรือมีชื่อในเรือใหญ่คือเป็น ท้ายนายท้ายเรือพระที่นั่งแล้วถูกลดเกรดมาเป็นนายท้ายเรือเบอร์เรือธรรมดา
นั่น
อืม
เรือดั้งเบอร์สิบสองเนี่ยเขาบอกเขาภูมิใจมากเลยเขาภูมิใจที่ได้เห็น
อ๋อ
ลูกศิษย์ไปยืนแทนเขาและเขาลงมาอยู่ที่ฝึกลูกศิษย์ใหม่
อ่า นั่น
อ่าเพราะในท้ายมันจะยืนคู่ฝึกใหม่ เขาไม่ได้เสียใจอะไรเลยเขาบอกนี่เป็นวาระสุดท้ายเขาละ
นะไหม
เออเนี่ยคนคนเขาเขาภูมิใจ
คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตต้องต้องเป็นอย่างนี้
เออเขาภูมิใจเนี่ยจะคิดไม่ถึงเลย
คือเป็นคนที่สามารถสร้างคนไปแทนตัวเองอะ
เออ
แล้วก็สร้างลูกศิษย์ ไม่ไม่ไม่ใช่แค่ตัวเองเด่นสง่าแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็เสียไป แล้วไม่มีใครเป็นตัวตายตัวแทน
เออ
คนที่ท่านบรรณวิทย์พูดให้ฟังเนี่ย เป็นคนที่ควรจะมีอยู่ในโลกเหมือนกับหมอเสมพริ้งพวงแก้วบอกว่า
เออ
เราจะสร้างคนรุ่นต่อไปให้ดีกว่าคนรุ่นเราให้จงได้
อืมอืม
อืม
เราจะสร้างคนรุ่นหลังคนรุ่นต่อไปให้ดีกว่าคนรุ่นเราให้จงได้
ผมฟังแกแล้วยัง นี่ผมฟังแกแล้วยังอยากอยากจะไปคุยเลยเพราะไม่รู้จักเลยเพราะว่ากนาวตรีนี่ผมคงเกษียณก่อนก็เออแกกลับภูมิใจว่ามาเป็นนายท้ายเรือดั้งจากเรือเบอร์หนึ่งเลยเนี่ยทั้งที่ไม่มีชื่อเลยเป็นเรือดั้งนี่คือเรือเรือเล็กมากแล้วแกยังภูมิใจเลยว่าครั้งสุดท้ายแกคือเรือดั้ง เนี่ยพอผมจำชื่อเรือได้เกือบหมดนะครับ
อ๋อเหรอ
อืม
ขับเอาก็หยุดไปฐานเรือสุพรรณหงส์ทรงผู้ห้อยงามชดช้อยลอยหลังสินเพียงหงส์ทรงพรหมินดินล่าเลื่อนเคลื่อนตาชมอ่าใช่ไหม
นั่น นั่นสาธุ
พอเรือที่ออกสู้ว่าเรือชัยไวว่องวิ่งรวดเร็วจริงยิ่งอย่างลมนะ
นั่นอ่า
เรือสิงห์วิ่งแผ่นโผนโจรตามคลื่นผืนฝ่าฟองดูยิ่งสิงห์ลำพองเป็นแนวน่องล่องตามกันนะนาคาหน้าดังเป็นดูคำเม่นเห็นขบขันมังกรถอนภัยพันทันแข็งหน้าวาสุกรีนี่ชื่อเรือทั้งนั้นเลยเออ
สาธุ เฮ เฮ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 นะ
ขาขากลับแข่งกัน
เออ
ขาไปนี่โอ้โหอยู่ในระเบียบขากลับมาเดิมพันเลยจะเป็นกี่ลำมาเลยเรือที่ไซเท่ากันคนเท่ากันแข่งกันนะแข่งกันสนุกสนุกเพราะเขาปล่อยฟรีแล้วโอ้โหเกรงมากกว่าจะจบพิธีนี่โอ้โห
นะ เอาเหรอ อ่า
อืม
บนบานศาลกล่าวกันแรงพอขากลับก็พายกลับเพราะก่อนที่จะเข้าเลี้ยวเข้าที่จอดเรือก็มีสตาร์ทแบบแข่งเรือเลย
อ่า อ๋อเหรอ
อืม
ครับ
โอ้เรื่องเรือนี่น่าสนใจนะคะเดี๋ยวมาคุยกันต่อในตอนหน้าดีไหมคะ
เออ เออ
ได้เลย
ตอนนี้ต้องขอกราบนมัสการนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ